ชายชราผู้ถูกดูถูกเพราะเสื้อผ้าเก่าโทรม ไม่มีใครรู้ว่าเขามีเงินมากกว่าทุกคนในธนาคารรวมกัน แต่เขาไม่โกรธ เขาแค่พูดคำเดียว แล้วทั้งธนาคารเงียบสนิท คำพูดนั้นคืออะไร ทำไมผู้จัดการถึงหน้าซีดทันทีที่ได้ยิน เรื่องราวเบื้องหลังจะทำให้คุณสะเทือนใจ และเข้าใจว่าคุณค่าของคนวัดกันที่ใจไม่ใช่เสื้อผ้า ห้ามกดข้ามเพราะตอนจบ จะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดชีวิต ในยามบ่ายของวันที่อากาศร้อนอบอ้าว ชายชราสวมเสื้อผ้าเก่าซีดจาง รองเท้าแตะที่แทบไม่เหลือพื้น เดินเข้ามาในธนาคารหรูกลางเมือง พื้นหินอ่อนสะท้อนแสงจากโคมไฟระย้า กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมราคาแพงลอยอบอวล เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังก้อง ผู้คนในชุดสูทหรูหันมองชายชราด้วยสายตาเหยียดหยาม เจ้าหน้าที่ต้อนรับสาวสวยยิ้มเย็น คุณมาทำธุระอะไรคะน้ำเสียงเจือความไม่พอใจ ชายชรามองรอบๆด้วยแววตานิ่ง ไม่มีคำตอบ ผู้จัดการธนาคารเดินเข้ามาด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ขอให้ชายผู้นี้ออกไปด้วยครับเขาพูดเสียงดัง ทุกสายตาจับจ้องมาที่ชายชรา ชายชรายืนนิ่งไม่พูดสักคำ มือของเขาค่อยๆล้วงเข้าไปในเสื้อเก่า ฮ่าฮ่าหยิบซองสีน้ำตาลออกมา ทุกคนเงียบลงเล็กน้อยด้วยความสงสัย ชายชราวางซองลงบนเคาน์เตอร์ เสียงดังปักสะท้อนชัดเจน ผู้จัดการธนาคารชะงักไปเล็กน้อย เขาค่อยๆเปิดซองออก ภายในคือสมุดบัญชีเงินฝาก สายตาของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ชายชราเอ่ยเสียงเรียบ ขอถอนเงิน50 ล้านบาทครับ ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้องโถง ดวงตาของผู้จัดการเบิกกว้าง เจ้าหน้าที่ทุกคนตัวแข็งราวกับรูปปั้น ชายชราจ้องตาผู้จัดการนิ่ง ก่อนจะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมเคยช่วยพ่อคุณไว้เมื่อ 20 ปีก่อน ดวงตาผู้จัดการไหวระริก เขาหันมามองหน้าชายชราเต็ม ฮ่าฮ่าเหงื่อผุดขึ้นที่หน้าผากอย่างชัดเจน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากมุมต่างๆของธนาคาร ทุกคนเริ่มตั้งคำถาม ว่าแท้จริงแล้วชายชราคนนี้คือใคร ผู้จัดการธนาคารค้อมศีรษะลงเล็กน้อย น้ำเสียงอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ผมขอโทษครับคุณลุง ผมไม่รู้ ชายชราหลับตาลงชั่วครู่ สูดลมหายใจลึก กลิ่นแอร์เย็นเจือกลิ่นโลหะลอยแตะจมูก เสียงเครื่องพิมพ์ใบเสร็จดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่าชายชราลืมตาขึ้น ใบหน้าเรียบนิ่งเหมือนเดิม ในขณะที่ผู้คนยังคงตะลึง ชายชราเอื้อมมือไปรับสมุดบัญชีคืน ก่อนจะหันหลังช้า ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังก้องในห้องเงียบสงัด ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ชายชราเดินผ่านผู้คนที่เคยมองเขาอย่างดูแคลน ราวกับไม่มีใครอยู่ตรงหน้า ประตูอัตโนมัติเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า แสงแดดแรงจ้าสาดเข้ามาในห้องโถง เงาของชายชราทอดยาวบนพื้นหินอ่อน ทุกก้าวของเขาทิ้งร่องรอยไว้ในความทรงจำของทุกคนในที่นั้น ข้างนอกธนาคาร เสียงรถวิ่งผ่านไปมา กลิ่นควันจากท่อไอเสียปะปนในอากาศ แต่ภายในใจของชายชรานั้นเงียบสงบ เขาเดินผ่านเด็กเร่ร่อนที่นั่งข้างถนน หยุดลงชั่วครู่ มองด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะควักธนบัตรยับยับออกจากกระเป๋า เด็กชายรับไว้ด้วยมือสั่น สายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ชายชรายิ้มบาง ฮ่าฮ่า ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร ในขณะเดียวกัน ภายในธนาคารยังคงเงียบงัน ผู้จัดการยืนมองสมุดบัญชีในมือ ชื่อเจ้าของบัญชีสลักไว้ด้วยตัวอักษรสีทอง นายสุนทรวรชัย ชื่อที่เขาจำได้ดี ชื่อที่พ่อเคยพูดถึงเสมอ ชายผู้เคยมอบชีวิตใหม่ให้เขาในวัยเด็ก ชายผู้เคยช่วยเหลือครอบครัวในยามยากไร้ น้ำตาคลอเบ้าดวงตาของเขา ความละอายไหลท่วมใจ เขาหันไปสั่งลูกน้องทันที ห้ามปฏิบัติกับใครแบบนั้นอีกเด็ดขาด เสียงพนักงานพยักหน้ารับด้วยสีหน้าเครียด บทเรียนวันนี้หนักหนากว่าการฝึกอบรมใด ฮ่าฮ่า เพราะมันมาพร้อมความจริงอันน่าตกใจ ด้านนอก ลมเย็นพัดชายเสื้อเก่าของชายชรา เขาเดินต่อไปอย่างไม่เร่งรีบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้คนบนทางเท้ามองเขาเหมือนคนธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเขามีเงินมากมายในบัญชี ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยช่วยชีวิตผู้จัดการธนาคารไว้ มีเพียงเขาเท่านั้น ที่รู้ว่าศักดิ์ศรีไม่เคยวัดจากเสื้อผ้าหรือรองเท้า เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้น ชายชราหยุดยืนอีกครั้ง มองขึ้นไปบนฟ้า ท้องฟ้าโปร่ง ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียว แสงอาทิตย์ทาบแสงลงบนใบหน้าเหี่ยวย่นของเขา ภายในใจของชายชรา มีเพียงความสงบ ไม่ต้องการคำขอบคุณ ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร เพียงแค่โลกยังมีคนดีเหลืออยู่บ้าง นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา เขาเดินเลี้ยวเข้าซอยเล็กข้างวัด พื้นปูนแตกร้าวเต็มไปด้วยรอยน้ำฝนเก่า แมวผอมตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้า เขาก้มลงลูบหัวมันเบา ฮ่าฮ่า เสียงจักรยานเก่าๆดังมาจากด้านหลัง ชายแก่เงยหน้าขึ้น เด็กหนุ่มคนหนึ่งปั่นผ่านมา หยุดรถ แล้วกล่าวทักด้วยรอยยิ้ม คุณลุงครับอยากให้ผมไปส่งไหมครับ ชายชราพยักหน้าเล็กน้อย ขึ้นนั่งซ้อนท้ายโดยไม่พูดอะไร ล้อหมุนอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงโซ่จักรยานเสียดสีกับฟันเฟือง บ้านไม้เล็กๆปรากฏอยู่เบื้องหน้า หลังคาสังกะสีเก่าๆสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ เขาลงจากจักรยาน เด็กหนุ่มโค้งให้ ก่อนจะปั่นจากไปอย่างรวดเร็ว ชายชราเดินเข้าไปในบ้านเงียบ ฮ่าฮ่า ประตูไม้ส่งเสียงเอียดอาดเมื่อเขาผลักเข้าไป กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นดอกมะลิแห้งลอยอยู่ในอากาศ บนผนังมีรูปเก่าๆขึ้นฝ้า ภาพชายหนุ่มในเครื่องแบบตำรวจ ยืนเคียงข้างชายอีกคนหนึ่งในชุดชาวนา ทั้งสองยิ้มให้กล้อง ภาพนั้นคือตัวเขากับพ่อของผู้จัดการธนาคาร เขายืนมองรูปนั้นนาน ก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้าเก่าๆมาเช็ดฝุ่นออก แววตาเต็มไปด้วยความระลึกถึง และเงียบงัน เสียงไก่ขันจากข้างบ้านดังขึ้น แสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อน เงาของไม้ใหญ่เริ่มทอดยาวลงบนพื้นดิน ชายชราเดินไปนั่งที่เก้าอี้ไม้โยกหน้าบ้าน เสียงไม้ลั่นเบาๆขณะเขาเอนตัว มือหยาบกร้านของเขาวางบนตัก เขาหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่า ในห้วงความคิดนั้น ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ ไม่มีคำดูถูก มีเพียงเสียงของอดีตที่ค่อยๆเลือนหายไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยังชัดเจนในใจ คือคำสอนของพ่อเขาเมื่อครั้งยังเด็ก คนจะมีค่า ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ใส่ แต่เพราะสิ่งที่ทำ ลมเย็นโชยมาแตะปลายจมูก ใบไม้แห้งปลิวลงบนพื้นดินเงียบ ฮ่าฮ่า ชายชราลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองเห็นท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี แสงสีทองอ่อนเริ่มแต่งแต้มแนวขอบฟ้า เสียงเด็กๆเล่นกันอยู่ไกล ฮ่าฮ่า หัวเราะเสียงวิ่งเสียงพูดคุยเจ้ยแจ้ว ไหลมากกระทบหูเขาเบา ฮ่าฮ่า เขายิ้มน้อย ฮ่าฮ่า แววตาอบอุ่น เหมือนทุกเสียงเหล่านั้น คือบทเพลงที่ปลอบใจในยามเย็น ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บ้านเก่าดังขึ้น กริ่ง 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 เสียงเรียกเข้าที่แปลกใจเพราะมันเงียบมานานหลายเดือน ชายชราลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ก้าวเดินด้วยความมั่นคง เสียงไม้กระดานใต้ฝ่าเท้าดังตามจังหวะก้าว เขาหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหู สวัสดีครับคุณสุนทรใช่ไหมครับ เสียงนั้นสั่นเล็กน้อยแต่พยายามควบคุม ผมคือผู้จัดการธนาคารครับ ผมแค่อยากโทรมาบอกว่า วันนี้คุณสอนผมมากกว่าที่ใครเคยสอน ชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง ปลายสายไม่มีเสียงตอบ แต่ใจของชายหนุ่มรู้ดีว่าเขากำลังฟัง ผมอยากให้คุณกลับมาธนาคารอีกครั้ง คราวหน้า ไม่ใช่ในฐานะลูกค้า แต่ในฐานะคนที่เราทุกคนควรเรียนรู้จาก ชายชราหลับตาลง หายใจเข้าลึก ปลายสายยังคงเงียบ เขายิ้มอย่างเงียบงัน จากนั้น เขาวางหูโทรศัพท์ลงอย่างนุ่มนวล เสียงกริกดังเบา ฮ่าฮ่าเงียบงันอีกครั้งในบ้านไม้หลังเก่า เขาเดินกลับไปที่เก้าอี้โยก นั่งลงตามเดิม ท้องฟ้ายามเย็นตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มแดง แสงแดดสุดท้ายของวันอาบไปทั่วใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ในแววตาคู่นั้น ไม่มีความชรา มีเพียงแสงของประสบการณ์ และศักดิ์ศรีที่ไม่มีสิ่งใดพรากไปได้ เสียงนกกลับรังเริ่มดังขึ้นทีละตัว จากยอดไม้ไกลโพ้น ท้องฟ้าไล่สีจากส้มเป็นม่วงคราม หมอกจางเริ่มคลี่คลุมเหนือทิวเขาไกลลิบ ชายชรานั่งนิ่ง ปล่อยให้เก้าอี้ไม้โยกไกวไปช้า ฮ่าฮ่าลมหายใจเขาเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ ราวกับจังหวะของธรรมชาติที่ไม่มีวันเร่งรีบ เสียงจักจั่นเริ่มร้องจากพุ่มไม้ข้างบ้าน กลิ่นดินชื้นจากการรดน้ำของเพื่อนบ้านลอยมาแตะปลายจมูก เขาหลับตาลงอีกครั้ง เหมือนกำลังฟังเสียงของโลก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นหน้ารั้ว เด็กหนุ่มคนเดิม คนที่ปั่นจักรยานมาส่งเขาเมื่อบ่าย ยืนถือถุงพลาสติกในมือ พร้อมกล่องข้าวเล็ก ฮ่าฮ่าลุงครับผมเอากับข้าวมาให้ครับ เสียงนั้นดังพร้อมรอยยิ้มจริงใจ ชายชราเปิดตา แววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขารับถุงไว้เงียบ ฮ่าฮ่าขอบใจนะ เสียงเขาเบาแต่ชัดเจน เด็กหนุ่มไม่พูดอะไรอีก ยิ้มให้หนึ่งครั้ง ก่อนจะเดินจากไปช้า ฮ่าฮ่าเสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดินเบาๆ ชายชราลุกขึ้น วางถุงไว้บนโต๊ะไม้หน้าบ้าน เปิดกล่องข้าวออก กลิ่นข้าวสวยหอมกับแกงจืดลอยขึ้นมา เรียบง่ายแต่น่ากิน เขานั่งลงใหม่ มือหยาบกร้านคีบข้าวคำแรก ดวงตาเขามองออกไปยังทุ่งนาไกลสุดสายตา พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายกระทบใบหน้าที่สงบนิ่ง เย็นนี้ไม่มีใครรู้ ว่าผู้ชายคนนี้คือเศรษฐี ไม่มีใครรู้ ว่าเขาเคยถูกรังเกียจเพียงเพราะรูปลักษณ์ ไม่มีใครรู้ ว่าเพียงแค่คำพูดหนึ่งคำ เขาก็เปลี่ยนความเงียบในธนาคารทั้งแห่งให้หยุดลงได้ แต่เขาไม่ต้องการให้ใครรู้ เพราะความเงียบ บางครั้งก็มีพลังมากกว่าคำพูดนับพันคำ ขณะเคี้ยวข้าวอย่างเงียบงัน เสียงลมเย็นโชยผ่านยอดไม้ ใบไม้เสียดสีกันเบาๆราวบทเพลงจากธรรมชาติ ดวงตาของชายชราสะท้อนแสงดาวดวงแรกที่เริ่มปรากฏ เขาวางช้อนลง ยกถ้วยน้ำขึ้นจิบชา ฮ่าฮ่าความเย็นของน้ำแตะลิ้นทำให้รู้สึกสดชื่น แต่ลึกในใจยังคงอบอุ่นด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดวัน เงาของเขาทอดยาวอยู่ใต้แสงจันทร์ นิ่ง สงบ เหมือนเขาไม่เคยโกรธเคืองใครในโลก เหมือนสิ่งที่ได้รับมาในวันนี้ เขาไม่ได้ต้องการเลยตั้งแต่แรก สิ่งที่เขาต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือความเข้าใจ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่คำขอโทษ แต่เป็นความเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่า เสียงหมาเห่าเบาๆจากบ้านใกล้เรือนเคียง สายลมเริ่มเย็นขึ้น เขาเก็บกล่องข้าวเข้าบ้าน ล้างจานในอ่างไม้หลังบ้านอย่างใจเย็น แสงไฟจากหลอดเล็กๆริมหน้าต่างสว่างเพียงพอ มือเหี่ยวย่นของเขายังทำงานคล่องแคล่ว ทุกการเคลื่อนไหวบอกเล่าความสงบที่มีในใจ คืนค่ำยิ่งมืด แสงดาวยิ่งชัด เสียงรีดริ่งขับขานเหมือนคอยกล่อมโลกให้หลับไหล ชายชราปิดประตูบ้าน เดินไปยังเตียงไม้เตี้ยๆริมหน้าต่าง นอนลงอย่างเงียบงัน มือข้างหนึ่งวางอยู่บนอก อีกข้างหนึ่งวางอยู่ข้างกาย เขาหลับตา ปล่อยใจล่องลอยไปกับเสียงของค่ำคืน ไม่ใช่ความภูมิใจในทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ชัยชนะต่อคำดูถูก แต่เป็นความพอใจ ที่ในที่สุด เขาได้เห็นว่าความเมตตา ยังเปลี่ยนหัวใจคนได้เสมอ ภายนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องลอดผ่านใบไม้ ทาบลงบนพื้นห้องเงียบสงบ แสงนั้นอ่อนโยนราวอ้อมกอดของคืนที่ไม่มีเสียง ภายในบ้านไม้หลังเก่า ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของชายชรา สม่ำเสมอ มั่นคง ราวกับท่วงทำนองของชีวิตที่ไม่ต้องเร่งรีบ ภาพความทรงจำผุดขึ้นในใจเขา ใบหน้าเด็กชายในวันวาน แววตาตื่นกลัวที่เขาเคยยื่นมือเข้าไปช่วย วันนั้น ฝนตกหนักน้ำท่วมและเด็กคนนั้นเกือบจมน้ำ เขายังจำได้ชัด แขนเล็กๆที่สั่นเทา เสียงร้องเรียกพ่อด้วยความหวาดกลัว และเขาก็กระโจนลงไปในน้ำโดยไม่ลังเล เขาช่วยชีวิตเด็กคนนั้นไว้ โดยไม่ถามว่าเขาเป็นใคร โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน วันนี้ เด็กคนนั้นโตเป็นผู้ใหญ่ ชายชรายิ้มจาง ฮ่าฮ่า แม้ดวงตาจะปิดสนิท แต่ภายในใจกลับสว่างไสว ชีวิตของเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เต็มไปด้วยความหมาย ความหมายที่ไม่มีใครมองเห็นจากภายนอก แต่ประทับลึกอยู่ในใจของคนที่เคยได้รับ เสียงลมพัดผ่านช่องไม้ ทำให้ผ้าม่านเก่าไหวเบา ฮ่าฮ่า เหมือนคืนทั้งคืนกำลังก้มศีรษะให้ชายผู้นี้ ไม่มีคำสรรเสริญ ไม่มีเสียงปรบมือ มีเพียงเงาของพระจันทร์ ที่ทอดผ่านร่างเงียบงันบนเตียงไม้ โลกภายนอกยังหมุนต่อไป ธนาคารยังเปิดทำการ รถยังวิ่ง ผู้คนยังพูดคุยและเร่งรีบ แต่ในมุมเล็กๆของโลกใบนี้ มีชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่ง ได้สอนบางสิ่งให้กับโลกทั้งใบ ด้วยการไม่พูดอะไรเลย เวลาล่วงเลยไปสู่ยามดึก แสงดาวบนฟ้ากระพริบเบาๆราวกับเฝ้ามอง ลมหายใจของชายชรายังคงสงบ เหมือนทะเลไร้คลื่นยามไร้ลม ภายในบ้านยังคงเงียบ มีเพียงเสียงนาฬิกาเก่าติ๊กตอก บอกจังหวะของคืน แต่ไม่ได้เร่งรัดเวลาของใคร บนโต๊ะข้างเตียง มีสมุดเล่มหนึ่งวางไว้ ปกสีน้ำตาลซีดจาง มุมสมุดลอกเปิดด้วยร่องรอยกาลเวลา ภายในหน้ากระดาษ เต็มไปด้วยลายมือหยาบแต่ตั้งใจ เขียนบันทึกในแต่ละวัน ไม่ใช่ความมั่งมี แต่เป็นความสุขเล็ก ฮ่าฮ่า หน้าแรกเขียนว่า วันที่ช่วยเด็กคนหนึ่งไว้กลางฝน ถัดมาคือ วันที่ได้ข้าวต้มฟรีจากยายร้านมุมตลาด อีกหน้า วันที่มีคนยิ้มให้โดยไม่ดูเสื้อผ้าที่ฉันใส่ ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีภาพของทองคำ มีแต่ถ้อยคำธรรมดา ที่หล่อหลอมชีวิตคนคนหนึ่งให้มีคุณค่า ขณะที่เขาหลับตาอยู่บนเตียง ร่างกายอาจอ่อนล้า แต่หัวใจกลับเต็มเปี่ยม ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนร่ำรวย แต่เพราะเขาได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ทุกลมหายใจคือการให้ ทุกความเงียบคือความเข้าใจ ทุกคำพูดคือการเลือก บ้านไม้หลังนั้นอาจดูเก่า อาจไร้เครื่องปรับอากาศหรือแสงไฟระยิบ แต่ภายในอบอุ่น อบอุ่นกว่าห้องหรูของธนาคารหลายแห่ง โลกยังคงหมุนไปตามทางของมัน แต่ชายชราคนนี้ได้กลายเป็นจุดหมุนเล็ก ฮ่าฮ่า ที่เปลี่ยนหัวใจของใครบางคนไปตลอดกาล เช้าวันใหม่เริ่มต้นอย่างเงียบงัน แสงแดดแรกของรุ่งอรุณลอดผ่านช่องไม้ ละอองแสงทาบลงบนพื้นบ้าน นกตัวเล็กส่งเสียงร้องปลุกโลกให้ตื่น ภายในบ้านไม้หลังเดิม เก้าอี้โยกยังอยู่ที่เดิม โต๊ะไม้ยังวางกล่องข้าวที่กินไม่หมด กลิ่นหอมของไม้เก่ายังอวนอยู่ในอากาศ เสียงฝีเท้าเบาๆเดินมาหยุดที่หน้าบ้าน เป็นเด็กหนุ่มคนเดิม เขาในชุดนักเรียนสะพายกระเป๋าเก่า ถือถุงเล็กๆที่ภายในมีขนมปัง2 ชิ้นกับนมกล่อง เขาเคาะประตูเบา ฮ่าฮ่า ลุงครับผมเอาอาหารเช้ามาให้ เงียบ ไม่มีเสียงตอบจากในบ้าน เด็กหนุ่มเอียงหูฟัง เคาะอีกครั้ง ลุงอยู่ไหมครับ เขาลองผลักประตูเบา ฮ่าฮ่า บานไม้เปิดออกด้วยเสียงเอียด ภายในยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งหนึ่ง ชายชรานอนอยู่บนเตียง ใบหน้าสงบดวงตาหลับสนิท มือข้างหนึ่งยังวางบนหน้าอก อีกข้างหนึ่งจับสมุดบันทึกไว้แน่น เด็กหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ หยุดยืนข้างเตียงเงียบ ฮ่าฮ่า เขามองใบหน้าเหี่ยวย่นที่เต็มไปด้วยรอยเวลา แต่ดูสงบราวกับฝันดี แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง อาบไล้ร่างของชายชราเหมือนแสงพรม เด็กหนุ่มรู้ทันทีว่า ลุงไม่ได้หลับธรรมดาอีกต่อไป เขานั่งลงข้างเตียง น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะรู้ว่าเขาได้พบใครคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอด มือของเด็กหนุ่มวางลงบนสมุดบันทึก นิ้วเขาเปิดไปที่หน้าสุดท้าย มีประโยคหนึ่งถูกเขียนไว้เมื่อวาน ตัวอักษรไม่เรียงสวยนัก แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ความดีไม่ต้องการคำยืนยัน ขอแค่ใจยังเลือกจะทำ ก็เพียงพอแล้ว เด็กหนุ่มยิ้มทั้งน้ำตา เขาปิดสมุดเบา ฮ่าฮ่า แล้วลุกขึ้นยืน สายตาสุดท้ายที่เขามองลุง เต็มไปด้วยความเคารพและสำนึก วันนี้โลกเสียใครบางคนไป แต่ได้เมล็ดพันธุ์ความดีหนึ่งเมล็ด ฝังไว้ในใจของเด็กคนหนึ่ง ที่วันหนึ่ง จะเติบโตและให้โลกได้รับรู้เช่นเดียวกัน เด็กหนุ่มยืนอยู่นิ่ง ฮ่าฮ่า แสงแดดอ่อนในยามเช้าสะท้อนดวงตาที่แดงก่ำ แต่ภายในแววตานั้น ไม่ใช่เพียงความโศกเศร้า เป็นแววตาที่เต็มไปด้วยคำสัญญา สัญญาที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูด สัญญาที่จะไม่ลืม ชายชราคนนี้ ผู้ที่เคยถูกดูถูกเพียงเพราะรูปลักษณ์ แต่กลับยิ่งใหญ่กว่าทุกคนที่เขาเคยรู้จัก เสียงนกร้องยังคงดังก้องจากต้นไม้สูง สายลมพัดผ่านเบา ฮ่าฮ่า ชายผ้าห่มปลิวขึ้นเล็กน้อย ราวกับลุงกำลังส่งคำอำลา เด็กหนุ่มเดินออกจากบ้านช้า ฮ่าฮ่า ในมือของเขา คือสมุดบันทึกเก่าเล่มนั้น สิ่งเดียวที่เขาอยากเก็บไว้กับตัว เมื่อเดินผ่านรั้วไม้เก่า เขาหันกลับมามองบ้านอีกครั้ง บ้านที่ไม่หรูหรา แต่เปลี่ยนความคิดของเขาทั้งชีวิต เขายกมือไหว้อย่างเคารพ ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับ แต่ในใจเขารู้ดี ว่าลุงยังคงอยู่ในทุกก้าวเดินของเขา เขาเดินต่อไป ผ่านถนนเล็กๆที่ลุงเคยเดิน ผ่านร้านค้าที่ลุงเคยยิ้มให้ผู้คน หัวใจของเขาหนักแน่นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ วันหนึ่ง เขาจะกลับมาที่ธนาคารแห่งนั้น ไม่ใช่ในฐานะลูกค้า แต่ในฐานะคนที่กล้าพูดแทนคนที่ถูกมองข้าม ในฐานะคนที่เห็นคุณค่า ในสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น และเมื่อถึงวันนั้น เขาจะเล่าเรื่องของลุง ให้คนทั้งโลกได้ยิน หลายปีผ่านไป ฤดูฝนวงเวียนกลับมาอีกครั้ง ใบไม้เขียวชอุ่มปกคลุมสองข้างทาง ถนนสายเดิม บ้านไม้หลังเก่าหลังเดิม แต่สิ่งหนึ่งเปลี่ยนไป ป้ายไม้หน้าบ้าน เขียนด้วยลายมือเรียบง่าย ห้องสมุดลุงสุนทรที่ของผู้ถูกลืม ภายในบ้าน ตู้หนังสือเรียงราย เต็มไปด้วยสมุดบันทึกจากผู้คนหลากหลาย คนจนคนไร้บ้านเด็กกำพร้าคนชรา ต่างมาทิ้งเรื่องราวไว้ ในที่ที่พวกเขารู้ว่ามีคนจะรับฟัง ชายหนุ่มในชุดเรียบง่าย ยืนอยู่หน้าบ้านเขาคือเด็กคนนั้น วันนี้โตเป็นชายหนุ่ม และเป็นผู้จัดการห้องสมุดแห่งความทรงจำ เขานำสมุดบันทึกของลุง วางไว้ตรงกลางห้อง เป็นเล่มแรก เป็นรากเหง้าที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น นักเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามาถาม คุณลุงสุนทรเป็นใครเหรอครับ ชายหนุ่มยิ้ม นั่งลงข้างเด็ก เปิดสมุดเล่มนั้น ชี้ไปที่บรรทัดหนึ่ง เขาคือคนธรรมดา ที่ทำสิ่งไม่ธรรมดา ด้วยใจที่ยิ่งใหญ่โดยไม่เคยอวดตัว แสงแดดส่องลอดหน้าต่างลงบนหน้ากระดาษ สะท้อนตัวอักษรที่ลุงเขียนไว้ในหน้าสุดท้าย อย่าดูถูกใครจากสิ่งที่เขาสวม เพราะใจคนมองไม่เห็นจากภายนอก และเรื่องราวของชายชราผู้เงียบงัน จบลงตรงนั้น แต่เสียงของเขายังคงก้องอยู่ในใจคน ที่ไม่เคยลืมว่า คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ แต่อยู่ที่หัวใจที่เลือกจะทำความดีแม้ไม่มีใครเห็น